สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact จะเป็นการอัปเดต Windblume Festival Phase 2 ในวันที่ 22 มีนานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะมีอะไรเพิ่มกันบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือทุกอย่างอัปเดตฉากที่ 2 หมดนะฮะ ให้เรารับ quest ทั้งหมดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมจะอัพรับ quest ไว้ด้วยเนอะ นี่คือส่วน quest เล็กน้อยเนอะ ในส่วนของ quest ของท้าทายเฉลิมฉลองนะฮะ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาทั้งการเล่นเพลง การโดดเก็บลูก แล้วก็ยิงลูกโป่งนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องทำ quest Phase 2 ก่อนเพื่อที่จะได้เล่นนะครับ เราสามารถกดเข้าท้าทายแล้วมันจะเพิ่ม location ใหม่ให้เลยนะครับ มาซึ่งจะเป็นทุกอันเนอะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ ก็จะเปลี่ยนที่เรียบร้อยนะฮะ และในส่วนของตัวสวนลึกลับ <laughs> ลึกลับอีกแหละ สวนลึกลับสวนพิศวงก็สามารถเข้าท้าทายได้เลยเช่นกันนะฮะ นี่เราสามารถไปได้เลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าอีเวนต์แต่ละอีเวนต์จะเป็นประมาณไหนบ้าง ไปชมกันเลยฮะ โอเค เรามาที่อีเวนต์แรกกันนะครับ ก็คืออีเวนต์ลูกโป่งเนาะ ซึ่งมันจะย้ายที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรง Temple Wind Thousand Wind Temple นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า มาไปไม่โดน โอเค อ๋องานใกล้ก่อน งานใกล้ได้เปรียบ โอเค เฮ้ย เออ มา โอเค เปิดด้วยอันหนึ่ง เอ้ย เกือบโดน โอเค โอเค น่าจะจบแล้วนะฮะ 3,200 แต้ม อันนี้ก็จะเป็นคะแนนสูงสุดนะครับ มาเริ่มการท้าทายกับลูกโป่งกันฮะ ห้ามโดนลูกโป่งพายุ ถ้าโดนแล้วจะถูกพัดกระเด็นนะฮะ ไป ให้ดิ่งเลยวะ ได้อยู่ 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 คะแนนถือว่าโอเคนะฮะ
うん。
ไป
うん。
ถ้าผมลงนี้ได้ผมก็จบ แหละ เฮ้ย โอเค 3,150 แต้ม จบแล้วนะครับ โอเค ได้ละ มาก็รับของกันไปนะฮะ สำหรับ quest ท้าทายการเฉลิมฉลองก็จะมีประมาณนี้ เรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ ก็คือสวนลึกลับพิศวงนะฮะ ไป เราไปกันเลยดีกว่า โอเค ทีนี้มาดูสวนลึกลับพิศวงกันฮะ ก็เหมือนเดิมนะ จะเป็นการแรนดอมเลเวล 3 รอบนะครับ ไป แล้วก็ขึ้น โอเค
3人。
ฮึบฮึบ ไป เรียบร้อย มา อันแรกเรียบร้อยนะฮะ โดดโดด โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
行こう。
มา อันที่2 โอเค แล้วก็ไปอันที่3นะครับ โอเค
行こう。
ไป ผ่าน สบายสบาย มา คราวนี้เจอบอสแล้วฮะ
さよなら。
ลุย
おい。
โอเค จบ ได้คะแนนมา 200 คะแนนนะครับ ผมจะทำได้อีก 5 รอบเนาะ ซึ่งที่เหลือผมก็จะเหลือ quest เล็กน้อยกับ quest ประจำวันนะครับ quest ประจำ phase เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำในไลฟ์วันนี้ นะครับผม หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ให้ผมด้วยเนาะ ซึ่งในเพจ Facebook เนี่ยก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลย สามารถเข้ามาติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย